ลุง เอาลูกมึงเข้าห้อง
อืมกิน ลูกหลานของแม่นะ
อืม <coughs> ลุงจะกัดปากแม่ไปเอามันเข้าห้องครูบอกครูน่ะ
มึงหิบกินนะนะมึงสุอยากมีความคิดไอ้แนวอื่น มึงเอาเวลาความหัวมึงหันกินทำมันใช้
อืม ยุงกัด มันจะกัดลูกครู
รัดจะยามัน
ไปเอาเข้าห้องครูบอก
กินเลยเขาบอกเหม็นอยู่ ดีงามเหรอ
คิดหาแต่แนวกิน
ถามหาแต่ของกิน
สุกกล้าเว้า กูไม่ได้กินลายคำชูสองผัวเมีย อืม
เป็นเขานี่กินบ่ของกินให้ลูก
พักก็กินข้าวนี่กินข้าวเปียกมื้อเช้านี่ก็กินน้อยเดียว
เขายังไม่ได้กินข้าวเขากินแต่กะปิ
ก่อนที่ตุ้ยนะมันเป็นตุ้ยยังได้ตุ้ยน้ำกาแฟเย็น
โอ้ยคนกินคะแนนตุ้ย กำลังจะมีคนตุ้ยกว่าใจ
อีอ้นน้อยมันกินแซ่บ
โอ้แม่นบ่ตอน
น้ำห้วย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 
น้อยเนาะ
เขาจะให้มันอีอ้นน้อยมึงกินยังคือกินไวเลยวะ
น้ำกินยา
แต่เขากินอย่างนี้มันบอก
แม่
เชี่ยวเจ้าซ่าแม่ก็บอกเชี่ยวเขาจนยำห้วยห้วยห้วย
อาหารกิน
ยำยำยำ
ขนาดถูกยังตุ้ยแล้วฉันสิรวย
คนเวียดนามนี่
อ้นน้อยมันกินเข่า
คนกินไม่เดียวแหละ
มันยำไว้นะไปว่ายังดอกยำซ่าซ่าก็ได้พอ
ส่วนร้านมีคนตุ้ย แต่เก่านี่เขาเอาแพตาโร่นี่ผูกแอลเขา เวลากินข้าว
น้องดอกก็หิวนะเออ
ทำให้กระเพาะเขาหยืด
แม่นอยู่คนทำกินบ่คือกันนะพี่น้อง แต่กินเสียงดังจับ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 ขอเขาบ่มักหรอกนะ อ้นน้อยมากินเสียง
การกินนี่ ห่วงกันบ่ได้หรอกคนแต่ละคนมันบ่คือกัน
อืม ต้นน้อยเคี่ยวไว้เสียงดังเคี่ยวไว้
ก็ก็เวียดนาม
เฮ็ดอะไรที่แท้มันปากตัวเองเห็นบ่นะ
อืม
เดี๋ยว
แต่ก็เป็นตาแซ่บเห็นเขากินนะ เอาจากช่วงก็คือแบบไม่มียังแบบ ช่วงก็เอา นั่งแล้วเจอกับมากสองคน
กินต้มน้ำหวานก่อน
บอบอยากน้ำหวานและอ้วนนั่นแหละ กินคู่มือคู่มือ พี่ช้างบัตติดมือบาด
มันบ่เกี่ยวหน้าที่มันอ้วนบ่
เอามันหุ่นแบบนั้นบ่อ้วนได้คนแบบนี้
กินบ่อ้วน
อีจ้อยนั่นกินข้าวบดเต็มติบกูเห็นมันอ้วนค่ะ ข้ามเข่ามันคือครับมันตูมนี่อ้าว
พ่อ เบิ่งนี่เนาะ เริ่มไม่เอาเขาพอดในเงี้ยนฮะในเนื้อตอนงามเลยอันนี้แถมบ่นี่ ยังมากวนพ่อนะ พ่อตีเลย สิ้นร้อยสี่สิบบาท ได้หลายดีมั้งไง ได้หลายดีพี่น้องดู เอา โอเค พอ นั่นนั่นที่บ่กินให้พี่น้องเบิ้ง แต่คอยให้คอยตีกับที่บ่กินให้พี่น้องเบิ้ง อายุหลายเมื่อเรากินของหวานของเขาเด้ สิบสามองศาพี่น้องเอ้ยนี่จังว่าไข้เนี่ยเกิดมาช่วงช่วงบ่ายนี่นะ มื้อเช้านี่โอ้โคตรหนาว อย่าแค่แนวแค่ยังก็เอาบ่อยู่เลย คอยต้องจะได้ไปไข้เนี่ยน้องมนต์เราซื้อครีมไว้ ก็จะได้ท่าครีมน้องมนต์เราก็แตกแตกจนว่าเลือดออกน้ำมือน้ำปลาคอยนะ คอยคนผิวแห้งเนาะ แตกจนว่าเลือดเป็นยิบๆเลยเลยพี่น้องเพราะว่าล้างถ้วย ใบตะน้ำใบตะน้ำมันนี่มันแห้งขักจนมันแตก เอา ให้ไปใส่มือทุกพี่น้อง ซอสซีแม่มันซื้อมาให้ พอล่ามันคงบ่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 
หยุดหยุดหยุดอีบ้าหยุดเจ้ามีเอ้ยมีน้องเนาะ เอามันโอ้โหมันยังมันมันจะเช็ดจะตีไปแห้งมันเจ็บมันสิมีความเว้า
ไปหาหมอบ่
หยุดหยุดหยุดอีบ้าหยุดเจ้ามีเอ้ยมีน้องเนาะ เอามันโอ้โหมันยังมันมันจะเช็ดจะตีไปแห้งมันเจ็บมันสิมีความเว้า